สบายดี LT Vision กัมพูชาเปิดโครงการผลิตไฟฟ้าฝีมือจีนลงทุนใหญ่ที่สุดในประเทศ เมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ กัมพูชาเริ่มต้นการดำเนินงานโรงไฟฟ้าถ่านหินห้วยเตี้ยน พระศรีนุ ซึ่งกลายเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศเป็นอย่างเป็นทางการ หลังจากทดสอบการทำงานทั้งระบบสำเร็จ โรงไฟฟ้าถ่านหินหัวเตี้ยนพระศรีหนุ ภายใต้บริษัทการลงทุนต่างประเทศหัวเตี้ยนจำกัดของจีน ระบุครับว่าโรงไฟฟ้าแห่งนี้ปรับใช้มาตรฐานเทคโนโลยีและอุปกรณ์ของจีน โดยมีกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ สองคูณสามร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ การดำเนินงานเต็มรูปแบบของโรงไฟฟ้าถ่านหินหัวเตี้ยน พระศรีหนุ มีนัยสำคัญต่อการพัฒนาโครงสร้างอุปทานไฟฟ้า และทำให้โครงสร้างพลังงานของกัมพูชาสมบูรณ์แบบ โดยการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งนี้ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด เดือน จากเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ จนถึงพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง อันหนึ่งครับ องค์การไฟฟ้ากัมพูชาระบุครับว่าความต้องการไฟฟ้าภายในประเทศพุ่งขึ้นเป็น สี่พันสิบสี่ เมกะวัตต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งจาก สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมกะวัตต์ในปี สองพันยี่สิบ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี